สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ สี่ อาหารฟิวชั่นเพื่อสุขภาพวันนี้ พามาที่ร้าน Lee cafe แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารแนวใหม่ East Meet West คือการพบกันระหว่างความเป็นอาหารจีน ที่มีความเป็นยุโรปผสมผสานความเป็นไทยนั่นเองครับ รสชาติของอาหารมีกลิ่นอายความเป็นสมัยใหม่ แต่ก็ยังเก็บรักษารสชาติอาหารแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นขนมผักกาดราดหน้าหมู คออาหารโฮมเมดรักสุขภาพไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ แต่วันนี้ร้านลีคาเฟ่จะส่งเมนูไหนมามัดใจคนรักสุขภาพ อย่างคุณหรีดรพีพันธ์ไปติดตามกันเลยครับ
และขณะนี้นะคะหรีดยืนอยู่กับคุณชัยเทพภัทรพรไพศาลซึ่งเป็น head chef ของ Lee Kitchen และผู้บริหารลีคาเฟ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมนูที่ลีคาเฟ่อะไรเด็ด
ลีคาเฟ่คืออาหารจีนแต่มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรป
อืม
ความเป็นไทย
อืม
อย่างเช่นผัดกะเพราผมนะครับ
ค่ะ
ทำไมข้าวผัดกะเพราผมจะอร่อย
อืมเพราะเออ
ข้าวผัดกะเพราผมเนี่ยมีกลิ่นอายของยุโรปคือมีเบคอนใส่ข้างในแต่ยังคงความเป็นไทยอยู่
ค่ะ อืม ใช่
ต้อง
หอมฉลุยเลย
น่ากิน
แล้วแห้งๆมากๆค่ะ
และโดยเฉพาะยิ่งข้าวเราก็ต้องเลือกนะครับว่าเราต้องเลือกข้าวที่ปลูกอยุธยาอยู่ในอำเภอหนึ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วเวลาหุงเนี่ยมันจะขึ้นสวยงามมากเลย
ค่ะ อื
แล้วเวลาราดข้าวมันจะอร่อย
ม
นะครับ
อืมข้าวเสาให้ซึ่งเป็นข้าวที่อร่อยมากเหมาะมากที่จะมาทำประเภทข้าวผัดใบกะเพราแบบนี้แหละ
อ่า ครับคุณหรีดครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลีคาเฟ่กำลังมีมีซาลาเปาแบบใหม่ออกมานะครับเรียกว่าซาลาเปาระเบิดอร่อยมาก
ค่ะ อ๋อ
ผมมั่นใจว่าท่านชอบแน่
ขายทุกมื้อเหรอ
ขายตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไปครับ
อ๋อคือเรียกว่าร้านเปิดก็มีซาลาเปาระเบิดนี่เลย
ครับ ขายเลยนะครับ
อืมเป็นเมนูใหม่ของลีคาเฟ่
นะ ครับ
เป็นการการันตีแล้วค่ะว่าอาหารจานด่วนของลีคาเฟ่นั้นไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะอร่อยเลิศ
เลิศครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านลีคาเฟ่ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม โซนเอเทรียม ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะไหนๆจานที่อยู่ข้างหน้าหรีดนี้นั่นคือเรียกว่าไช้เถากล้วยหรือขนมผักกาดเราจะได้มารู้จักวิธีการเลือกหัวไชเท้าให้ถูกต้องมีหลายๆท่านเข้าใจนึกว่าเอาหัวไชเท้านั้นไปทำน้ำซุปมันจะได้